สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้พบกับครูฝนการพิชชาสมเขาใหญ่เช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาที่จะเรียนกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูฝนจะพาเด็กๆไปทบทวนความรู้เดิมที่เราเรียนกันในคาบที่แล้วกันก่อนค่ะ สำหรับในคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ในหัวข้อกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเด็กๆก็คงจำได้ใช่ไหมคะว่า กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นวิธีการและขั้นตอนที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการค้นคว้าหาความรู้และ ไขข้อสงสัยต่างๆนะคะ โดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภท ยังจำกันได้ใช่ไหม อ่า หนึ่งนะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สาม จิตวิทยาศาสตร์ ซึ่งในคาบที่แล้วนะคะ เราก็เรียนในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์กันไปแล้วนะคะ ในคาบนี้นะคะ ครูฝนก็จะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ อ่า แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องใหม่กันนะคะ เดี๋ยวครูฝนจะพาเด็กๆไปทบทวนเนื้อหาเดิมกันอีกสัก แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูวิธีการทางวิทยาศาสตร์พร้อมกันเลยค่ะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการค้นหาคำตอบของปัญหา หรือสิ่งที่เราสงสัยนะคะ ซึ่งวิธีการทางวิทยาศาสตร์จะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ระบุปัญหา ขั้นที่สอง ตั้งสมมุติฐาน ขั้นที่สาม รวบรวมข้อมูล ขั้นที่สี่ วิเคราะห์ข้อมูล และขั้นที่ห้า สรุปผลค่ะ อ่า และในวันนี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะคะ ครูฝนก็มีวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับวิธีการ ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอการนำวิธีการทางวิทยาศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อ่า ครูหวังว่าเด็กๆคงจะมีความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับการนำวิธีการทางวิทยาศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนเรื่องของหัวข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ อ่า เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ หมายถึงความชำนาญและความสามารถในการคิดค้นหรือสืบเสาะเพื่อค้นหาคำตอบและการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ถูกต้อง ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองขั้นนะคะ นั่นก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานกันก่อนนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานนะคะ จะมีด้วยกันแปดทักษะดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทักษะการสังเกต สอง ทักษะการจำแนกประเภท สาม ทักษะการวัด สี่ ทักษะการใช้จำนวน ห้า ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา หก ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เจ็ด ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล และ แปด ทักษะการพยากรณ์ค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงกันนะคะ อ่า ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงหรือที่เราเรียกว่าขั้นผสมนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ทักษะค่ะ หนึ่ง ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร สอง ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป สาม ทักษะการทดลอง สี่ ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ห้า ทักษะการตั้งสมมุติฐาน หก ทักษะการสร้างแบบจำลอง อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด กี่ทักษะคะ สิบสี่ ทักษะนั่นเอง ซึ่งเราจะแบ่งเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน หก เอ่อ แปด ทักษะ และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง หก ทักษะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ต่อไป อ่า จะเป็นตัวอย่างทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในชั้นเรียนนะคะ อ่า เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะ คือความสามารถในการหาความสัมพันธ์ระหว่างรูป หนึ่ง มิติ สอง มิติ และ สาม มิติ รวมไปถึงการระบุรูปทรง ขนาด ตำแหน่ง ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เวลาต่างๆนะคะ เด็กๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่า สเปซของวัตถุเนี่ยคืออะไร สเปซของวัตถุก็คือที่ว่างที่วัตถุนั้นครอบครองอยู่ และมีรูปร่างลักษณะเช่นเดียวกับวัตถุนั้น โดยสเปซของวัตถุนะคะจะมีความสัมพันธ์กันสองลักษณะค่ะ หนึ่งคือการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนะคะ อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุสองมิติกับวัตถุสามมิตินะคะ คือความสามารถในการระบุชื่อหรือวาดภาพของวัตถุสองมิติสามมิตินะคะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น วัตถุเป็นรูปกล่องใช่ไหมคะ มันจะมีความสัมพันธ์ระหว่างรูปสองมิติกับรูปสามมิตินะคะ ก็คือในรูปสองมิติเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ แล้วก็รูปสามมิติจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ทักษะความสัมพันธ์การหาสเปซกับเวลานะคะ การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนะคะ ก็คือใน หนึ่งจุดสอง ความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุกับวัตอีกวัตถุหนึ่ง คือความสามารถในการบอกบอกตำแหน่งและทิศทางของวัตถุต่างๆ เมื่อเทียบกับวัตถุหนึ่งเช่นนะคะ เราเนี่ยหย่อนก้อนหินลงในแก้วน้ำ ซึ่งมีน้ำอยู่เต็มใช่ไหมคะ พบว่าเมื่อเราโยนก้อนหินลงไปในแก้วน้ำปุ๊บนะคะ ก้อนหินเนี่ยจะเข้าไปแทนที่น้ำโดยเราจะสังเกตได้จากการล้นของน้ำในแก้วนะคะ หรือสามารถบอกได้ว่าวัตถุที่ตกลงไปนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือหรือขวามือเรา อ่า ต่อไปนะคะ เป็นการ เอ่อ เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการหาความสัมพันธ์ของ สเปซ กับเวลานะคะ ในเรื่องของการหาความสัมพันธ์ระหว่าง สเปซ กับเวลานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุกับเวลา คือความสามารถในการบอกความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของวัตถุกับเวลาที่วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนตำแหน่งของเด็กหญิงนารีนะคะ ในขณะที่เขาเนี่ยกำลังเดินไปโรงเรียนนะคะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาใช่ไหมคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ นารีก็เดินไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เป็นเวลา เจ็ดจุดสองศูนย์ นนะคะ อ่า เห็นไหมคะว่าเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุ ตอนแรกนารีจะอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ อ่า ในเวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น พอเวลาผ่านไปเป็น เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ย นารีก็เปลี่ยนตำแหน่งไปอยู่ที่โรงเรียนนะคะ นี่เราเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุกับเวลาค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เราจะไปดูความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างของวัตถุที่เปลี่ยนไปกับเวลาค่ะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น การหลอมเหลวของน้ำแข็งนะคะ เมื่อตั้งทิ้งไว้ ตอนแรกนะคะ ตอนที่เราเริ่มตั้งเนี่ย น้ำแข็งก็จะเป็นยังไงคะ อ๋อ เป็นก้อน พอเวลาผ่านไปนะคะ อ๋อ น้ำแข็งก้อนก็เกิดการหลอมเหลวกลายเป็นน้ำนะคะ เราเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างของวัตถุที่เปลี่ยนไปกับเวลาค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูทักษะที่สองนะคะก็คือทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลนะคะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น เด็กหญิงคณิษฐาและเด็กชายธนดลนะคะเขาเนี่ยได้ช่วยสำรวจพืชนะคะโดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะและตามข้อกำหนดของครู นะคะเมื่อเขาสำรวจข้อมูลเสร็จนะคะเขาก็นำข้อมูลนั้นมาจัดกระทำและสื่อความหมายนะคะ อ่าเขาเนี่ย ได้ทำการจัดกระทำข้อมูลโดยการทำแผนภาพต้นกุหลาบที่เขาได้ทำการสำรวจนะคะอ่าเขาได้บอกว่าต้นกุหลาบเนี่ยมีดอกตูม นะคะเมื่อดอกกุหลาบที่บานนานแล้วจะมีสีแดงมีกลิ่นหอมนะคะลำต้นมีหนามแหลมนะคะโดยต้นกุหลาบนี้มีความสูง สามสิบ เซนติเมตรนะคะเราเรียก ทักษะนี้ว่าทักษะการจัดกระทำข้อมูลและสื่อความหมายค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นทักษะการสร้างแบบจำลองค่ะเรามาดูตัวอย่าง ทักษะการสร้างแบบจำลองพร้อมกันเลยค่ะเด็กผู้ชายสองคนนะคะอ่าเด็กผู้ชายคนแรกเขาถามว่านี่คือแบบจำลองอะไร เพื่อนเขาก็ตอบว่านี่คือแบบจำลองการระเบิดของภูเขาไฟนะคะซึ่ง เราเรียกทักษะนี้ว่าทักษะ การสร้างแบบจำลองนะคะทักษะการสร้างแบบจำลองนี้นะคะจะเป็นการ สร้างหรือใช้สิ่งที่ทำขึ้นเพื่อเลียนแบบนะคะหรืออธิบายสิ่งที่ศึกษาหรือสิ่งที่เราสนใจนะคะ โดยการสร้างแบบจำลองให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนี้นะคะเราอาจจะใช้รูปภาพภาพเคลื่อนไหวแผนภาพชิ้นงานนะคะหุ่นหรือว่าสิ่งของก็ได้นะคะ โอเคต่อไปนะคะเราจะไปต่อในเรื่องของ จิตวิทยาศาสตร์นะคะ อ่ะเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่า จิตวิทยาศาสตร์เนี่ยมันคืออะไรนะคะ อ่าจิตวิทยาศาสตร์นะคะคือลักษณะนิสัยของบุคคลที่เกิดจากการศึกษาหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะโดยจิตวิทยาศาสตร์นะคะจะประกอบด้วยลักษณะต่างๆเช่น มีเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะคะเขากำลังสนทนากันอยู่นะคะว่า เด็กผู้หญิงบอกว่านบทำเงินหล่นยี่สิบบาทนะ อ่า และเด็กผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าขอบคุณมากนะอ้อยที่เก็บเงินมาคืนเรา อ่า เราเรียกลักษณะนิสัยของบุคคลนี้นะคะว่าเป็นจิตวิทยาศาสตร์ ลักษณะของคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ ต่อไปค่ะ อ่า มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขากำลังไปยืนอยู่ที่ต้นอะไรเอ่ย ต้นมะเขือเทศนะคะ เขาถือสมุดไปด้วยหนึ่งเล่มแล้วก็ดินสอนะคะ และเขาก็พูดขึ้นมาว่ามะเขือเทศทานได้หรือยังนะ อ่า แสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคนที่เป็นไงคะสงสัยนะคะ อยากรู้อยากเห็นใช่ไหมคะ แสดงว่าเขามีจิตวิทยาศาสตร์ในลักษณะของเป็นคนที่มีความช่างสงสัยอยากรู้อยากเห็นค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า มีเด็กผู้ชายคนนึงนะคะ เขา อ่า มาหาคุณครูที่โต๊ะใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าคุณครูครับ ผมมาส่งการบ้านครับ คุณครูก็บอกว่านบส่งงานครูตรงเวลาเสมอเลยนะ แสดงว่าเด็กผู้ชายคนนี้มีจิตวิทยาศาสตร์ลักษณะใดคะ อ่า เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เพราะเขาเป็นยังไงเอ่ย ส่งงานตรงเวลาเสมอเลยนะคะ อ่า ต่อไปมีเด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชายใช่ไหมคะ กำลังอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กผู้หญิงเนี่ยก็กำลัง เอ่อ คล้ายๆกับ เอ่อ พิมพ์อะไรสักอย่างที่แป้นพิมพ์ใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายก็เปิดหนังสืออยู่ คล้ายๆกับเขากำลังสืบค้นข้อมูลใช่ไหมคะ อ่า และเด็กผู้ชายพูดว่าอูฐปรับตัวในแหล่งที่อยู่อย่างไรบ้าง เด็กผู้หญิงก็บอกว่าเดี๋ยวเราลองค้นหาข้อมูลก่อนนะ อ่า แสดงว่าเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะคะ เขากำลังค้นหาข้อมูลอยู่ แสดงว่าเขามีจิตวิทยาศาสตร์ในลักษณะของมีความสนใจใฝ่เรียนรู้นั่นเองค่ะ อ่า ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ ดีใจกันไหมคะเด็กๆ เราเรียนจบในหน่วยที่หนึ่งกันแล้วนะคะ ในเรื่องของกระบวนการวิทยาศาสตร์นะคะ อ่า วันนี้ครูฝนก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ โดยการบ้านในวันนี้นะคะ จะมีด้วยกันสองชิ้นนะคะ อ่า ชิ้นแรกนะคะ ให้เด็กๆทำแผนผังความคิดเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ทำลงสมุดนะคะ โดยนักเรียนสามารถออกแบบแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่สองและหน้าที่สามนะคะ ในแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้นะคะ อ่า เด็กๆคิดว่า จะทำเสร็จ ทันเวลาไหมคะวันนี้ อ่า เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆสามารถส่งย้อนหลังมาให้ครูฝนทางไลน์ส่วนตัวได้เลย เวลานักเรียนส่งนะคะ นักเรียน ระบุชื่อชั้นเลขที่มาให้ครูฝนด้วยนะคะ ครูฝนจะได้รู้ว่าหนูอยู่ห้องไหนชั้นไหนเลขที่เท่าไหร่นะคะ อ่า เดี๋ยวครูฝนจะแนบนะคะ ตัวอย่างของแผนผังความคิดเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไปให้เด็กๆท้ายคลิปนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะคะ ในการเรียนออนไลน์ทุกวิชานะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนออนไลน์รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ